สวัสดีค่ะ ป้าเอนะคะ สุภาพิทูลค่ะ วันนี้เรามาเรียนคำศัพท์ภาษาจีนกลางจำเป็นต้องรู้นะคะ ตอนที่ 6 เกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ โรงเรียน学校学校学校ภาคเรียน学期学期学期เปิดเทอม开学开学开学ครูใหญ่อาจารย์ใหญ่ใช้คำเดียวกันนะคะเสี่ยวจางเสี่ยวจางเสี่ยวจางครูอาจารย์เหล่าซื่อเหล่าซื่อเหล่าซื่อเข้าเรียน上课上课上课เลิกเรียน下课下课下课สอบ考试考试考试การบ้าน作业作业作业บางคนก็เรียกการบ้านว่ากงเคอ กงเคอ กงเคอเรียกแบบไหนก็ได้นะคะ ความหมายเหมือนกันค่ะ นักเรียน学生学生学生เพื่อนนักเรียนหรือว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะ เรียกว่าถงเสถงเสถงเสเพื่อนนักเรียนชายหนานถงเสหนานถงเสหนานถงเสเพื่อนนักเรียนหญิงนะคะ女同学女同学女同学รุ่นพี่นักเรียนชาย学长学长学长รุ่นพี่นักเรียนหญิงนะคะ学姐学姐学姐รุ่นน้องนักเรียนชาย学弟学弟学弟รุ่นน้องนักเรียนหญิง学妹学妹学妹กระเป๋านักเรียน ซูเปา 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 ห้องสมุด 图书馆图书馆图书馆 โรงอาหาร 食堂食堂食堂 ห้องเรียน 教室教室教室 ทุนการศึกษา 奖学金奖学金奖学金 กระดานดำ 黑板黑板黑板 ไวท์บอร์ดนี้เรียกว่ากระดานขาวได้ไหมคะ ทำไมกระดานดำถึงเรียกว่ากระดานดำแล้วกระดานขาวทำไมถึงเรียกว่าไวท์บอร์ดอันนี้ป้าเอก็งงอยู่เหมือนกันนะคะ 白板白板白板 ชอล์ก 粉笔粉笔粉笔 พจนานุกรม 字典字典字典 โดดเรียน 逃学逃学逃学 จบการศึกษา 毕业毕业毕业 เครื่องแบบนักศึกษาหรือว่าชุดฟอร์มก็ได้นะคะเสี่ยวฝู เสี่ยวฝู เสี่ยวฝูคือเสเซี่ยวเตออีฝูนั่นเองนะคะ ชั้นเรียนเหนียนจีเหนียนจีเหนียนจี อนุบาล幼儿园幼儿园幼儿园 ชั้นประถมหรือว่าประถมศึกษานะคะ小学小学小学 ม.ต้นหรือว่ามัธยมต้นนะคะ国中生国中生国中生 ม.ปลายหรือว่ามัธยมปลายนะคะ高中生高中生高中生 ตารางเรียน课程表课程表课程表 สนามฟุตบอล足球场足球场足球场 สนามบาสเกตบอล篮球场篮球场篮球场ทบทวนบทเรียน 复习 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 ค่าเทอม 学费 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 เรียน 学习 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 ดินสอ 铅笔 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 ปากกา 笔 笔 笔 ยางลบ 橡皮擦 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 กล่องดินสอ 铅笔盒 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 ขวดน้ำในที่นี้คือขวดน้ำที่เด็กนักเรียนสะพายไปโรงเรียนนะคะ 水壶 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 กล่องข้าวที่เด็กๆเอาไปโรงเรียนนะคะ เรียกว่า 餐盒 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 ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็ตอนนี้ป้าเอกำลังทำคำศัพท์ต่างๆออกมาก่อนนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์ไว้ว่าอยากรู้คำศัพท์นี้คำศัพท์นี้นะคะป้าเอก็จะทยอยทำออกมาตามคำขอนะคะ หวังว่าคลิปนี้และทุกๆคลิปที่ป้าเอทำออกมา จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่มาทำงานมาเรียนมาใช้ชีวิตที่นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ